จ้าส่งมาใส่ช่วยชาตินะจ้าข้าเอาวัวออกคอกจ้า วัวขังคอกนี่นอกเสียวมันออก ในเวลาออกคอกแล้วสวยแล้วจ้า เอาออกลุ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 ก ลุกลุกลุก ลุกแม่ เนี่ยก็อยากออกวะ ลุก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  เอาลูกค่ะแม่ ลุก มันบ่ออก มันบ่อยากออก เดี๋ยวแม่นี่ลุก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  ลุกเลย โอ้ยหมอ มามา อันนี้เสียกมันเห็ดมา มาพี่ ก็อยากออกคอกแล้ว อันพ่อฟันบ่ว่าเตรียม เอาไว้ยังไงก็ไม่รู้ จ้ะ เอาทั้งทีจ้ะมัน พ่อออกคอก นี่ ไปขุนไปขุนพ่อฟันมาพี่ เอาฟันมา อีกคนนึงจ้ะ ไปขอบสิวุ่นวายเนี่ยจะน้อยไป ตอนธรรมดามันก็บ่ออกหลายตัว ช่วยกันหลายคนนะจ๊ะ มาเฮ็ดเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ไปออกไปอีละ ไปออกไป
โอ้ย มันเลยยุ่งยากเอง มันบ่ลงไปทางลุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป จ้า เปิดคอกออกให้เนาะ ว่ามันตลาดงัวจ้าเบิ่งน้ำกัน ไปไปไป ลงไปลงไป ลงไปเบิด ถึงแต่หมู่บ้านนี่เรื่องก่อน เอ๊ะปล่อยมา ปล่อยเสียงมา ปล่อยเสียงง่วง จ้านี่นะอันบรรยากาศเอางัวออกแต่ละมือเนาะจ้าก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้ายังได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ในด้วยจ้ากดเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้าเด้อช่องบ้านไร่ชัยชาติจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณครับ